ไอ้ disruption ที่ว่าเนี่ย ความจริงใช้ภาษาไทยใช้ยากมากเลย แต่มันเป็นอะไรที่ กระทันหันฉุกเฉินรุนแรง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของสังคมในแง่ของผู้ประกอบการ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาครัฐต้องปรับตัว พวกเราประชาชนก็ต้องปรับตัวให้ทันเหมือนกัน ถ้าเราปรับตัวไม่ทันก็ทำให้เกิดปัญหาเหมือนกัน ในระหว่างที่กำลังปรับตัวปรับตัวเนี่ยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหามาก ในระบบต่างๆ ก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าเราปรับตัวไม่ทัน เราก็ไม่ทันกลโกงกลเกม ของพวกที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางไม่ชอบ หรือใช้กลไกต่างๆ ในทำให้เกิดผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่ส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน สิ่งต่างๆ เหล่านี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย Disruption จะเกิดไม่เกิดเรื่องนี้มีตลอด แล้วคนก็มักจะนึกถึงเรื่องนี้ในเชิงของ ของอะไรอ่ะ ของ พอบอกเรื่องทุจริตคอร์รัปชันคนไปมองแต่ภาครัฐ ความจริงเอกชนก็มีทุจริตคอร์รัปชันคือการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวในทางไม่ชอบ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นภาครัฐเนี่ยเขาบอกเป็นการทุจริตมีโทษตามกฎหมาย แต่เอกชนมันไม่มีครับ เพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ว่าการแสวงหาประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้ต่างกัน วันนี้ ผมมีเวลาไม่เยอะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปประชุมต่ออีก แล้วก็เดี๋ยวจะมอบเวทีให้กับท่านเอกนัฏกับท่านชัยวุฒิต่อ เขาบอกให้ผมมาพูดเรื่องเรื่องเมื่อกี้ที่บอกอะเรื่องหัวข้อ ผมแปลเป็นไทยคือพลังงานเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเขาใช้ revolution เนี่ยคือการปฏิวัติพลังงาน ในฐานะที่ผมเป็นฝ่ายการเมือง แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ตอนที่ผมเริ่มทำพรรคนี้กับคุณเอกนัฏซึ่งเป็นในอีกหมวกหนึ่งคือเลขาธิการพรรคผมเนี่ย เราก็คุยกันครับว่าวันนี้ เรามักจะได้ยินคำว่าปฏิรูป ปฏิรูปนู่นปฏิรูปนี่ แต่สำหรับผมกับคุณเอกนัฏที่คุยกันเนี่ย เราคิดว่าหลายเรื่องมันเลยคำว่าปฏิรูป แค่ปฏิรูปมันไม่พอ มันต้องรื้อทิ้งเลย หลายเรื่องหลายอย่างในประเทศนี้ มันต้องรื้อทิ้ง ระบบราชการที่อืดอาดทำให้ภาคประชาชนเกิดปัญหาในการดำรงชีวิต จะเปิดร้านอาหารทีนึงเนี่ยไม่รู้จะได้ใบอนุญาตเมื่อไหร่ ไปกี่กระทรวง ไปกี่หน่วยงาน เรื่องแค่นี้ทำไมไม่เปลี่ยน ในขณะที่บอก disruption มาเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รื้อระบบแบบนี้ทิ้ง สังคมก็จะทำให้ข้างหนึ่งไปไกลอีกข้างหนึ่งถูกถ่วง รื้อตรงนี้เราก็ต้องรื้อระบบราชการ เมื่อรื้อสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ มันก็จะปลดพันธนาการชีวิตหลายเรื่องออกไป การทำธุรกิจการดำรงชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น